เอาสีมาแล้วแต่ผมเลยสีแล้วแต่ผม
White balance เราตั้ง
ใช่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  มันเอาข้างจริงเอาข้างจริงเนี่ยมันกลายเป็น white balance ที่แบบ อิสระ จริงๆแล้วอ่ะการถ่ายภาพเนาะมันก็สามารถทำที่ไหนก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่ามันก็ตอบยากถูกไหม ความเป็นจริงคืออย่างนี้ชุดนี้ เกิดมาได้เนี่ย เป็นเรื่องตลกมากเลยเพราะว่าชุดนี้เกิดมาจากการที่ว่า เมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ ผมมาแสดงงานที่นี่ ชื่อชุดจินตนานาการ จินตนานาการโครงการถ่าย น้ำตก ในเวลานั้นเนาะ ก็หลักๆก็จะถ่ายอยู่2ที่ก็คือที่เรื่องภาพกองสอง
การมาแสดงที่นี่
ใช่
ก็คือจุดนี้เลย
ใช่
เป็นภาพอินฟราเรดเหมือนกัน
เป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ใช้เทคนิคเดียวกันแล้วกัน
โอเคใช้เทคนิคเดียวกันนั่นคือจุดเริ่มต้นคือมาแสดงนี้แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ
ปัญหานั่นคือแค่จุดเริ่มต้นจริงๆก็พอมาแสดงใช่ไหมตอนเช้าก็ตกงานเพราะว่าระหว่างรอเนี่ยตอนนี้เรานั่งดูทำบัตร เช้าผมว่า ก็เดินถ่ายเล่นถ่ายรูปเล่น แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคูเมืองเนี่ย มันมีบรรยากาศที่สงบ มันมีบรรยากาศเหมือน ธรรมชาติกำลังล้อมอยู่พูดง่ายๆเมือง แล้วเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นธรรมชาติ ยังไม่พอนะครับผมมีความรู้สึกว่า ธรรมชาติกำลังล้อมเมืองอยู่ งงไหมฮะปกติอารมณ์เราจะพูดประชดไปเฮ้ยไม่ใช่เว้ย เมืองกลายเป็นส่วนเล็กๆของธรรมชาติเท่านั้นเองธรรมชาติยิ่งใหญ่กว่าเยอะ นี่ความรู้สึกแวบแรกเลยนะ เท่านั้นแหละครับ มันเริ่ม
ค่ะ
มันไม่ได้แค่นั้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นละ มันเป็นความจริงในสิ่งที่ผมเห็น มันซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกับที่พวกเรารู้สึกนะความจริงของผมกับความจริงของพวกเราอาจจะเป็นคนละความจริงก็ได้ แต่ผมยึดมันเป็นความจริงแล้วว่าเฮ้ย ธรรมชาติเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเมือง เมืองมันแค่ส่วนเล็กๆมันงานทั้งหมดถ้าสังเกตดูมันจะถูกถ่ายทอดในลักษณะแบบนั้น ก็คือจะมีความเป็นเมืองแทรกแต่เบา ธรรมชาติจะใหญ่กว่า
เรื่อง ว่าทำไมถึง
ต้องเป็น IR
ใช่ถูกต้องค่ะทำไมถึงต้องเป็น IR
ปัญหาคือ IR คืออะไร
ตรงนี้น้องๆรู้จัก IR อินฟราเรดไหมคะ มีใครไม่รู้จัก
อินฟราเรด นะครับ อินฟราเรดก็หมายว่า มันคืออะไรล่ะมันก็คืออะไรที่มันเกินจากแดงอินฟราคือมันเกินกว่าแดง แล้วคำว่าเกินกว่าแดงคืออะไรอีกประเด็นก็คือไอ้นั่นคือสิ่งที่เรามองเห็น แต่เราก็ไม่เห็นอีก แต่กล้องที่ผมใช้ถูกดัดแปลงครับ ดัดแปลงเพื่อให้เห็นอินฟราเรดได้ดีแล้วกล้องที่ใช้ นะครับเป็นกล้องที่เป็น ปกติที่เรารู้จักเลย นะครับแล้วก็เป็นเบอร์ฟิลเตอร์ถ้าจำตัวเลขได้ผมใช้ฟิลเตอร์เบอร์ 590
เบอร์590
นะครับ 590 นะครับไม่ใช่เลขท้าย3ตัวนะครับ 590 นะครับซึ่งมันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแสงปกติ บวก IR อยู่ใน
อ่า
มันรับทั้งแสงปกติส่วนหนึ่งรับอินฟราเรดส่วนหนึ่ง พูดตรงๆคือมันเป็นไฮบริดอ่ะคือมันรับทั้งปกติทั้งไม่ปกติก็คือ IR ด้วย
เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ส่วนของจริงก็จะเป็นอีกภาพหนึ่ง
ตาเห็น กับ หลัง viewfinder
โอเค
บางทีนี่คนละเรื่องเลยนะ
อ่า
ครับ แต่ผมเห็น อันนี้คือจะเรียกว่าได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันสะท้อนมีชีวิตจำนวนมาก เราเข้าใจว่าเราเจ๋งที่สุดในโลกแล้วถูกป่ะ
อ่า
เราเป็นสัตว์ประเสริฐอะไรก็ว่าไปนะ แต่ความจริงแล้วเรามีขีดจำกัดนะครับว่าเราขีดความสามารถเราเห็นอย่างนี้นะ แต่ความจริงธรรมชาติมันมีอยู่แต่เราไม่เห็นมัน แต่ด้วยกล้องตัวนี้มันสามารถทำให้ผมเห็น พอเห็นเท่านั้นมันก็เลยกลายเป็น จะเรียกว่าคือผมสามารถถ่ายทอดอีกแบบหนึ่งแสดงว่าอะไรผมกำลังถ่ายทอดธรรมชาติที่เราเห็นที่ผมเห็นและพวกเราก็เห็น
ค่ะ
แต่มีบางส่วนที่ ผมเห็นเท่านั้น มันมีอยู่นะแต่เราไม่เคยสนใจและไม่รับรู้ด้วยซ้ำไอเนี้ยคือ ทำไมต้องอินฟราเรด
ทำไมถึงอินฟราเรด
เพราะฉะนั้นมันกำลังบอกว่าผมกำลังไม่ได้ถ่ายแค่ธรรมชาติแล้วผมกำลังถ่ายความเป็นไปของธรรมชาติที่อยู่ร่วมกับเราแหละ นี่คืองานชุดนี้ครับ ขอคำตอบ
ลงมาเลย
อินฟราเรดมีสีไหม
ที่คนมองเห็นมันถ้าคนมองเห็นนะ มันคือใน visible เขาเรียกว่าอะไร visible wave อะมันแค่อยู่ในขอบเขตนั้นนะครับ ถ้าใต้กว่าแดงมันไม่น่าจะมีสีแล้ว เพราะมันคือสีมันจะอยู่ในขอบเขตของที่เรามองเห็นเป็นสี
ผลงานเมื่อ
อืม
เอาเรามองไม่เห็นจะเอาสีอะไรมาครับ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นตัวมันเองความเป็นจริงไม่มีสี ไม่ใช่ไม่มีสีคือเราไม่รู้ใช่ไหมซ้ำมันสีอะไรเพราะเราไม่เห็น แสดงว่าอะไร แล้วทำไมเราเห็นสีล่ะ
อืม
มันแสดงว่าอะไร มันคือสีที่ผม เพิ่มมาทีหลัง
อืม เพิ่มนี่หมายความว่า อธิบายน้องๆค่ะ
จริงๆแล้วมัน จริงๆมันคือมีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าจำได้ไหมที่ผมบอกว่าผมใช้ไฮบริด
ค่ะ
ส่วนหนึ่งสีที่มองเห็นส่วนหนึ่งสีที่มองไม่แสงที่มองไม่เห็นอินฟราเรด
ไม่เห็นค่ะ
คราวนี้ตัว IR เนี่ยด้วยความที่ว่ามันไม่มีแต่อย่างน้อยก็
มันไม่มีสี
แต่วัตถุนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันปรากฏสีไม่ชัดเจนเพราะเนื่องจากว่าตัวมันเอง IR ผมเอาสีส่วนที่มองเห็นตรงนั้นเองเนี่ยมาจัดการเพิ่มผ่านโดยใช้โปรแกรม Lightroom เท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยคำตอบว่าทำไมถึงมีสีแล้วผมสามารถจัดการสีได้พอสมควร เพราะเนื่องจากมันมีสีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
โอเคนะครับแต่คราวนี้ปัญหาต่อมาก็คือแล้วจะสีอะไรถูกไหม
ใช่แล้วจะสีอะไรทำไมต้องเป็นสีเขียว
แล้ว ทำไมต้องเขียวโอเคเอาใหม่
อารมณ์
ไม่เหมือนกันเลยทุกคนยอมรับไหม มีใครไม่เห็นด้วยไหม เหมือนได้เลยไม่เห็นแตกต่างเลย ดูพรรคการเมืองก็รู้แล้วเห็นป่ะ ทำไมต้องใช้สีไม่เหมือนกันถูกป่ะ
อ๋อ
อะไรอะไรก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าสีของสถาบันอะไรต่างๆก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของตัวเอง เพราะสีมันให้ มันไม่ได้แค่อารมณ์ความรู้สึกนะมันให้ความหมายมันเชื่อมโยงกับเยอะแยะเลยซึ่ง ปีหนึ่งเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกันว่ามันไม่ได้แค่สี สีไม่ได้แค่เป็นแค่ว่าเฮ้ยมันต่างกันแค่อารมณ์ไม่เหมือนกันมันเชื่อมโยงกับผมยกตัวอย่างง่าย สีดำมีความสุขไหม ไม่ แต่ผมก็เห็นเยอะแยะเลยนะที่ บางคนไปงานวันเกิดเพื่อนก็ใส่สีดำ แต่สีดำมันไม่ได้ความสุขแต่มันให้อะไรเห็นปะ คือมันจะมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะผมไม่ขอลงลึกแต่ขอแตะๆให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีความเชื่อมโยงเต็มไปหมด ซึ่งตรงนั้นแหละ มันมาถูกใช้กับรูป ที่เราเห็น มันเป็นสีที่ผมจัดการทีหลังผ่านโปรแกรม Lightroom คำถามคือทำไมผมเลือกเขียวทำไมผมเลือกม่วง ก็เพราะว่ามันก็ตอบตรงๆคือมันให้ความหมายไม่เหมือนกันมันให้อารมณ์ไม่เหมือนกัน แล้วถามว่าเป็นอะไรเป็นตัวตัดสินก็สมศักดิ์เป็นตัวตัดสินไงครับ ถูกปะ อย่าลืมผมเป็นเจ้าของผลงานไง ผมรู้ว่าวันนี้ผมยืนตรงนี้ผมรู้สึกว่ารูปนี้ทำไมผมต้องกลับไปถ่ายภาพเสร็จแล้วแล้วก็ไปจัดการกับรูป ผมก็จะรู้ว่าเฮ้ยคอมโพสแบบนี้อารมณ์แบบนี้สีอะไรตอบโจทย์ผมมากที่สุด เอามาถ่ายทอดให้เราเห็น ถ้าเรารู้สึก หรือเห็นคล้อยตามผม แสดงว่าผมทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วถูกปะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นด้วยก็แสดงว่าผมไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> เอ้ยไม่คนไม่เห็นด้วยเว้ยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดมีคนสอดคล้องเห็นด้วยกับผมเฮ้ยมันสวยมันให้อารมณ์ความรู้สึกมันฉันชอบ แสดงว่าสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมเลือก มันตอบโจทย์ ขาวดำ
ถ้าพูดจริงคือหนูไม่ถูกกับสีสักเท่าไหร่แบบสีแดงสีอะไรเงี้ย
ไม่ถูกหมายถึงไม่ถูก
สีมันยากสำหรับหนูใช่
ยากกลาย
แล้วเวลาเรียนอะ
ขาวดำนี่ตกลงมันง่ายเนี่ย <laughs> เราเพิ่งจะรู้นะเนี่ย
แล้วเวลาเรียนนี่ส่ง
ตบมือให้เพื่อนหน่อยเอาไม่ใช่
ขาวดำค่ะขาวดำ
ให้ขาวดำครับ
ให้เป็น inspiration ในการถ่าย
จะได้ อย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะสีอ่ะ ที่ขาวดำไม่มีเพราะขาวดำมันไม่มีสีเนาะ
ค่ะ
แต่ขาวดำมันกลายเป็นว่าถ้ามองในอีกมุมนึงนะขาวดำเครื่องมือน้อยกว่านะครับ
อืม
ในการแสดงออกของเราอะ เอาถูกปะ สมมติผมมีเครื่องมือ ถ้าเป็นดนตรีก็ได้ผมมีแบบฉิ่งฉับกองเกิงมีหมดทุกอย่างเลยครบ ในการที่จะทำงานศิลปะชิ้นหนึ่งหรือว่าถ่ายภาพถ่ายเนี่ย ผมมีครบแหละแต่ผมดึงชิ้นหนึ่งออกอะ และชิ้นใหญ่นะครับจำได้ไหมปีแล้วเพิ่งพูดอะไร สีมีอิทธิพลต่อชีวิตมีอิทธิพลต่อความรู้สึกมีอิทธิพลต่อความหมาย
ค่ะ
แต่ผมบอกผมไม่เอา <laughs> ตกลงแล้วมันดีไม่ดีเนี่ยเห็นไหม แต่ถามคนที่ชอบขาวนะบอกนี่คือสุดยอด ก็เพราะมันไม่มีไงผมถึงกับชอบ พวกเรามาถามผมเมื่อสัก10 ปีที่แล้วตอน20 ปี10 กว่าปีที่แล้วว่าตอนนี้ถ่ายแต่ขาวดำนะบอก สีกระจอก ต้องขาวดำมันเป็นเนื้อแท้ของสี สีดำคือตัวแทนของสีเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องใช้สี เจ๋งไหม
ก็มีการเปลี่ยนแปลง เยอะม จากอย่างที่บอกเป็นขาวดำปุ๊บแล้วก็มาสวิตช์เอาเทคนิคเข้ามา ซึ่งระหว่างกระบวนการในแต่ระยะเวลากับกระบวนการที่ทำงานของอาจารย์ค่ะ เปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของงานแต่ละชิ้นนะคะมันดูแตกต่างกันมากแล้วเราอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบนึงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะกลับไปดูงานเก่า
เผินนะ ดูเผินเหมือนเปลี่ยนแต่ความจริงอ่ะอันนึงที่อย่าลืมว่าแก่นไม่เปลี่ยนแต่ว่าแก่นที่เปลี่ยนคืออะไร หนึ่งผมถ่ายภาพมาตลอดเลยนะ ถ่ายมาก่อนพวกเราเกิดเลย เพราะว่าผมถ่ายครั้งแรกนะโอ้โห หรือการถ่ายภาพเป็นเครื่องมือในการสร้างงาน ผมมีความรู้สึก ผมมีอารมณ์ความรู้สึกกับอะไรบางอย่างหรือฉันอยากจะถ่ายทอดอะไรบางอย่าง แน่นอนพวกเราก็ง่ายสุดคือพูด สีหน้า แสดงท่าทาง อันนี้คือเบสิกสุดๆ
เวลาไหนอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ compose ที่คุณลุงศักดิ์จัดมาเป็นยังไงบ้างครับ
compose ที่สามเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
แต่รูปส่วนใหญ่ผมสังเกตตัวเองนะ ที่มักจะได้บ่อยๆอ่ะเช้ามักจะ
อ๋อ
แต่บางทีเหนื่อยมากแล้วมันก็เริ่มแบบสมองแม่งมันทำงานไม่ไหวแล้ว รูปนี้ถ่ายตอนเช้าครับ แล้วสังเกตดูดิยนต์ทั้งหมดเลยเนี่ย
อ่า
มันคือรถ จำได้ไหมคอนเซ็ปต์ก็คือคอนเซ็ปต์หลักก็คือตัวธรรมชาติเนี่ยล้อมเมืองนะ
ล้อมเมือง
เพราะฉะนั้นจะมีหลายรูปเลยที่ผมจงใจแล้วกันจงใจเลยแล้วกันว่า ทิ้งความเป็นเมืองหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย
อืม
เยอะมากเลยในเนี้ย มันไม่ใช่ทุกรูปนะแต่จะบ่อยเยอะค่อนข้างบ่อย ของคูเมือง
คอนกรีต คูเมือง
แต่รูปนี้ไม่มีเห็นปะ แสดงว่าอะไรในเยอะเลยที่เป็นแบบนั้น รถยนต์เป็นหนึ่งในนั้นแล้วถามว่าทำไมถึงเลือกรูปนี้ อย่าลืมว่ามันคือธรรมชาติเป็นหลักอยู่แล้วแหละ
หลังละลาย
หลังมันละลายสุดๆแต่ถ่าย
หลังละลายอะไร
อีกฝั่งหนึ่งของคูอ่ะถ่ายข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผ่านต้นไม้นะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมัน off focus เนี่ยมันก็เลยเกิดวง แล้วถามว่าจริงๆถ้าถามอย่าลืมว่ามันเป็นรูปรถยนต์ครับมันจะวิ่งไปเรื่อยๆถูกป่ะตอนเช้า ก็แสดงว่าผมต้องรัว
อ่า
คือหมายถึงว่ารูปนี้ความจริงผมไม่ได้ถ่ายใบเดียว มันถ่ายใบเดียวไม่ได้เพราะว่าผมจะรู้ไหมว่ามันรถมันจะตำแหน่งไหนยังไงอะไรเงี้ยมันไม่มีทางรู้ก็ต้องกด
อาจารย์นะคะวิลาวัณย์ เศวตเศรณีค่ะอดีตผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะแล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.สุกรี เกษรเกษราค่ะคณะวิจิตรศิลป์คณบดีคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้แล้วก็น้องๆทุกๆคนค่ะก็เราจะมีการแสดงที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะแล้วก็อาจจะมีกล่าวให้ศิลปินกล่าวเล็กๆน้อยๆนิดนึงค่ะ
อันนี้จะสู่พิธีการนิดนึงแต่ว่าก็ผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่า งานนี้จัดโดยไม่มีทุกท่านเหล่านี้ฮะมันก็คงไม่เกิดเลยซะด้วยซ้ำงานก็คงแบบ เดี้ยงไปนานแล้วนะครับไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิลาวัณย์ เศวตเศรณีนะฮะอดีตผู้อำนวยการส่งเสริม ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะที่กรุณาเป็นประธานในวันนี้ในการที่จะเปิดงานที่นะครับและสถานที่การจัดงานเนี่ยครั้งของงานครั้งนี้คือทางศูนย์ศิลปะบ้านตึกแล้วก็แน่นอนก็ต้องขอบคุณทางรองศาสตราจารย์ดร.สุกรีนะครับ เกษรเกษราคณบดีคณะวิจิตรศิลป์นะครับที่กรุณามาเป็น ให้เทศไป
ที่กรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วนะครับท่านอุตส่าห์บินลงไปโดยตรงนะครับเพื่อเปิดงานนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ แน่นอนก็ต้องขออาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.อัษฎางค์ โบรายานนท์นะครับที่ช่วย สนับสนุนมาตลอดแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้ น้องๆมาแล้วก็มาพร้อมคณาจารย์อีกเยอะแยะเลยครับแล้วก็อาจารย์กันไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับก็อยู่แถวร่วมงานในครั้งนี้นะครับจริงๆอย่างที่บอกครับคือผมทำตัวเหมือนคณะวิจิตรศิลป์มากเลย
อาจารย์
<laughs> มาทั้งบ่อยแล้วเป็นขาวดำนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแสดงรูปเทวะก็ที่นี่นะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับแล้วก็จินตนาณประการแล้วรวมชุดนี้นะครับรวมระยะเวลาก็10 ปีกว่าๆเองไม่เยอะก็มีผู้ช่วยคนหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
น้องการค่ะ
นะครับน้องการอ๋ออยู่นี่เอง <laughs> ซ่อนตัวเหมือนนักศึกษาเลยนะครับน้องการ ก็หวังว่าจะ ได้ลองดูผลงานแล้วกันนะชอบไม่ชอบไม่เป็นไร นะครับผมถือว่าทุกคนมีอิสระนะครับอย่างน้อยมาผมก็ดีใจแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมหวังไว้แค่นั้นเองนะครับส่วนจะชื่นชมแค่ไหนค่อยว่ากันในอนาคตนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆก็ฝากไว้แล้วกันว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามีการแสดง นะครับหรือว่าเปิด แกลเลอรี่ของตัวเองก็เชิญผมนะผมยินดีจะไปชมด้วยเหมือนกันฝากไว้นะครับ
ท่านคณบดี อาจารย์ชมรีนะคะแล้วก็คณาจารย์ นะคะศิลปินเจ้าของผลงานนะคะที่เป็นภัณฑารักษ์นะคะและนักศึกษาที่น่ารักปีหนึ่งของคณะวิจิตรศิลป์ทุกคนนะคะ ที่ได้รับ เชิญให้มาเปิดงานนิทรรศการในวันนี้ชื่อเพราะมาก The Pulse of พิงคนคร พิงพราย จังหวะเมืองในเงาแสง ดิฉันรู้สึก ว่าที่มาจัดในครั้งนี้ที่เชียงใหม่ เพราะว่าในครั้งที่ผ่านมาเมื่อต้นสิงหานะคะขอเรียกตัวเองว่าอาจารย์ใหม่เนาะก็ได้มีโอกาสได้ไปชมงานนิทรรศการอันนี้ ที่กรุงเทพได้ไปในวันสุดท้าย ในวันนั้นที่เดินเข้าไปในงานเห็นภาพที่จัดอยู่ในห้องตรงกล โถงที่หอศิลป์มทวนะคะ มันเป็นความรู้สึกแล้วก็ในตอนนั้นมันเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงาน เรียนได้เห็นว่า มีคนที่เดินดูงานชมงาน เป็นวัยนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นวัยของพวกเราที่ไม่ใช่วัยป้าๆอย่างอาจารย์เนาะ แล้วเพื่อนที่ไปด้วยเป็นอดีตเอกอัครราชทูตเขาก็บอกว่าโอ้ดีใจจังเลยนะ งานแบบนี้มีคนในวัยนี้มาดูกันเยอะมาก นะคะวันนั้นหรือเปล่าอาจารย์หรืออลังเท่าแต่อาจจะเป็นวิธีการของการนำเสนอในห้องนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็น่าจะเป็นภาพเดิมๆทั้งหลายนะคะ แต่ก็สวยงามค่ะยังอยู่ในความอบอุ่นกับพวกเราทุกคนค่ะ อาจารย์ใหม่เองไม่รู้จักนะคะ ก็ขอบคุณที่เชิญมา แต่ว่าจริงๆไม่ได้รู้จักคุณสมศักดิ์มาก่อน แต่เคยได้ยินอาจารย์โกผู้ซึ่งเราอยู่ที่คณะวิจิตรศิลป์ด้วยกัน เล่าให้ฟังตั้ง 4 5 6 ปีมาแล้ว แล้วพูดถึงคุณสมศักดิ์ตลอด คุณสมศักดิ์ คุณสมศักดิ์พาผมไป เดี๋ยวไปถ่ายรูป แล้วก็ภาพ อาจารย์โกช่วงนั้นจะมีภาพคู่กับชินโกะบ่อยมากขึ้นที่เป็นภาพเท่ๆเก๋ๆ อาจารย์ก็ประทับใจ จนกระทั่งในวันนั้น อลิส ภัทรวิ่งเข้ามาหา แล้วก็บอกอาจารย์มาดูงานนี้เหรอคะ คือจริงๆตั้งใจไปแต่ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนก็เดินหลงๆ เขาพบคุณสมศักดิ์ตัวจริงที่ได้ยินชื่อมานานแสนนาน แล้วก็ใจดีตลอด ผลงานในวันนั้นที่อาจารย์เห็น อาจารย์มองไปไกลๆ นึกว่าเป็นภาพ เขียน เมืองเชียงใหม่ ที่เป็นคูเมืองของเราอะค่ะ ซึ่งวันนี้ทุกคนก็คงนั่งฟัง บรรยายมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกประทับใจ แล้วก็เห็นเด็กนักศึกษาปีหนึ่งที่ได้มา ก็ดีใจด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจารย์เกษียณแล้ว เห็นนักศึกษามาก็ยังแอบอิจฉากันว่า แล้วสาขาศิลปะการละครเราคงไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ได้มามีพลังแบบนี้ ชื่นชมอาจารย์ที่พามานะคะ ที่สามารถนำพลัง ของนักศึกษาปีหนึ่งมาได้ครบถ้วน แล้วก็มาดูงานที่ครูคิดว่ามันวิเศษมากในความรู้สึกของครูรู้สึกมันประทับใจกลับมาบ้านกับเพื่อนถือหนังสือถึงมันจะหนักก็แบกกลับเพราะวันนั้นเดินไปนะ เดินจากกี่วันนะคะ
ถึงวันที่ 19 ค่ะอาจารย์ใหม่
ถึงวันที่ 19 ตลอดระยะเวลาครูก็หวังใจนะคะ
ตุลา
ว่าจะเป็นงานที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่สามารถที่จะจุดประกายให้กับพวกเราที่รักงานภาพถ่ายที่มันสวยงาม มันเป็น พูดไม่ออกอะค่ะ แล้วก็คิดว่าจะได้มีโอกาสได้ครอบครองงานเหล่านี้บ้างค่ะ และบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ อาจารย์ก็ขอเปิด พิธีเปิด งานนิทรรศการ The Pulse of พิงคนคร พิงพราย จังหวะเมืองในเงาแสงณบัดนี้ค่ะ